สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจสปอร์ตมาเนียวันนี้อยู่กับผมเจสปอร์ตมาเนียเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละ3คู่ทางหน้าเพจแห่งนี้ครับดังนั้นเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ฟุตบอลเตะกันเยอะมากนะครับผมก็เลือกเอา3คู่จาก3ลีกใหญ่มาฝากแฟนสปอร์ตมาเนียเหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกเกาโชชาอิตาลีนะครับเวลา3ทุ่มเจนัวเปิดบ้านเจอกับโฟรซิโนเน่เจนัวมีอยู่29แต้มครับเกมล่าสุดบุกเสมอคิเอโวมา0-0ครับตัวหลักคือวันนี้จะเป็นดานิเอลเบสซ่าอันโตนิโอซานาเบลียและคริสเตียนคัวเม่ลงล่าตาข่ายฝั่งรองบวยโฟรซิโนเน่มี16แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้โรม่ามา2-3คืนวันนี้คู่หน้าจะเป็นคามิโลเซียโน่นะครับจับคู่กับดานิเอลซิโอฟานี่ครับ เกมแรกที่เจอกันเจนัวบุกชนะ 2-1 นะครับแถมสถิติที่ผ่านมาเจอกัน 5 นัดเจนัวทำได้ดีมากครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้เลยนะครับดังนั้นดูแล้วคืนวันนี้ยังน่าเชียร์ไปที่เจนัวครับผมว่าเล่นในบ้านดีพอที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูในคืนนี้ครับคู่ต่อมา3ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสลิวรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอรองบ๊วยดีชงลิวมีอยู่51แต้มครับเกมล่าสุดบุกเสมอสตราบูกมา1-1คืนวันนี้3แนวรุกนิโคลัสบัมบ้านิโคลัสเปเป้และราเฟลเลอาก็พร้อมลงล่าตาข่ายทั้งหมดฝั่งดีชงเนี่ยมี20แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับซังเอเตียนมา0-1คู่หน้าจะเป็นจูริโอตาบาเลสนะครับจับคู่กับเวสลีย์ซาอิดเกมแรกที่เจอกันลิวบุกชนะ 2-1 นะครับ คู่นี้ก่อนเกมลิวถูกยกที่เหนือกว่าแน่นอนนะครับลิวแม้ว่าจะสะดุดเสมอมา2เกมติดแต่ว่าเกมนี้โอกาสดีเหลือเกินที่จะเก็บ3แต้มประกอบกับดีชงเองเนี่ยพักน้อยกว่าด้วยนะครับเพิ่งจะลงเล่นในฟุตบอลถ้วยโดยการบุกไปโดนแปเชถลุงมา0-3นะครับดังนั้นดูแล้วต้านลิวไม่อยู่แน่ครับผมว่าลิวจะมีแน่1ประตูลุ้นประตูที่2ให้เชียร์ลิวนะครับปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับสตุตการ์ดเปิดบ้านเจอฮันโนเวอร์เป็นเกมหนีตายครับสตุตการ์ดมี16แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอแวร์เดอร์เบรเมนมา1-1คือวันนี้ครั้งหน้าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์เอสเวียงนะครับกับมาริโอโกเมสเหมือนเดิมฝั่งฮันโนเวอร์เนี่ยมี14แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแฟรงก์เฟิร์ตมา0-3ครับคืนวันนี้นิโคไลมูลเลอร์ทาคุมะอาซาโนะก็น่าจะเป็นตัวที่เด็ดในแดนหน้านะครับเกมแรกที่เจอกันฮันโนเวอร์เปิดบ้านชนะมา 3-1 ครับแน่นอนก่อนเกมสตุตการ์ดถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าบอลคู่นี้จะเป็นทรงประเภทบ้านใครบ้านมันนะครับในเกมหนีตายแบบนี้สตุตการ์ดน่าจะมีแรงฮึดสุดๆนะครับกับการเก็บ3คะแนนครับดูแล้วเล่นใน Mercedes-Benz Arena ดีพอครับที่จะเบียดได้อย่างน้อย1ประตูครับสรุป3ทีมในคืนวันนี้ผมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยนะครับเจนัวลิวและสตุตการ์ดครับและเหมือนเดิมนะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ LINE แอดของเรานะครับก็แอด4ยอดกุมารตามในแคปชั่นนี้เลยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Sport Mania ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ